สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่ก็คือว่ามันพัดปลาหมึกบ่ดำๆนี่สาวๆเนาะ
มา ผัดขี้ปลาหมึก <laughs> คืออยู่เด่นเนาะ
ครัวผักหุมครับโอ้ ลุยสาวๆ
ผักขมอันนี้เป็นคนละสายพันธุ์ที่เราเคยซื้อหรือเพราะทุกครั้งน้ำจะบอกดำขนาดนี้นะ
แบบนี้ล่ะ
เออบอก อันนี้ผักขมแดงหรือเปล่า
อืม อืม
มาจากทุกคน
มาเถอะครับ
คั่วผักขมใส่ไข่ เพราะว่าจะว่าพัดโดยตรงเลยกับไม่ใช่เพราะว่าใส่น้ำมันเข้าไปก็ใส่น้ำเข้าไปน้ำผักขมออกมาแต่แทบจะไม่เห็นน้ำมันเลย
อืม แบบนี้ละครับ อืม เพราะบางทีผมเคยกินไปแล้วทางมาป่ะ รสชาติเป็นไง มันไม่มีรสขมมันมีอย่างไรอร่อยสารเนาะกัดเข้าไปนุ่มๆอร่อยเลยครับ
กลมกล่อม
อืมกลมกลมเลย
เมนูเพื่อสุขภาพแล้วผักขมเนาะ
อืม ว้าวครับ อืมอร่อย
สำหรับคนทางอีสานที่ยังไม่เคยคั่วใส่ไข่หรือผัดใส่ไข่แบบนี้เอามาคั่วใส่ไข่ผัดใส่ไข่ก็ดีจ้ะก็แซ่บอยู่เด้
อร่อยเลยอ่ะ
เพราะว่าทางบ้านอีสานอีสานนี่ส่วนมากจะเป็นแกงเป็นลวกกับน้ำพริกเท่านั้น
อ๋อเนี่ย
อืม แล้วก็ฝึกให้ลูกให้หลานกินผักสินะเนาะ
เจอกินผักครับ
มาผัดใส่ไข่คั่วใส่ไข่นี่ก็จะเป็นเมนูที่ดีเลยจ้ะไม่ต้องใส่พริกเนี่ย ประหยัดพร้อม
ย้าย ย้ายเบอร์หนึ่งเราจะ เอาพริกเนี่ยพริกหนุ่มเอาไปปิ้งมันบอก
อืม
มันมาใส่แบบนี้เลย มันจะเป็นทอนเป็นทอนถ้าใครชอบเผ็ดก็เอาพริกนะครับมากัด
อืม
แล้วเบอร์หนึ่งตอนนั้นเล็กเบอร์หนึ่งก็จะถามว่ากินแบบใดแบบนี้มันบอก
อืม
เราบอกพริกกัดเท่าเลย ฮัดกินพริกกินเผ็ดกินอย่างมาเลยนะ อืม อร่อย นุ่มๆ มันจะเหมือนพัดแบบ แบบอย่างกระบอกถูก เพราะว่าถ้าถ้าเอาพัดพัดตัวไปก็ พัดให้พอมันสะดุ้งน้ำมันมันบอกสาร
อืม
เขาก็ออกเล่นเนาะ คือยังพัดแตกพัดอย่างนะแต่นี่พัดนี่พัด พัดจนมันนี่เลยครับมันก็บะเละมันอย่างนะ
บอกว่าผักขมมันเป็นผักชนิดที่เละยากอยู่แล้วเพราะ
อืม
มันไข่เนี่ย
มันเนาะสารเนาะ มัน
มันจะออกไปสไตล์เดียวกันครับ ผัดผงกะหรี่ <laughs> แต่ไม่ได้ใส่ผงกะหรี่เนี่ยจ้ะ
อืม
เพราะว่าเนื้อไข่มันจะแน่นน่ะ บางคนบอกอาจจะบอกว่าโอ๊ยสีสันไม่เห็นน่ากินเลยดำ อร่อยจ้ะอืม
อร่อย
ทุกวันนี้ถ้าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ ผักที่ออกสีนิดนึงจะดีต่อสุขภาพเฮาน่ะเนาะ เหมือนกับที่เฮากินดอกอัญชันกินราสเบอร์รี่กินบลูเบอร์รี่กินอย่างทุกอย่างเลยจ้ะกะหล่ำสีม่วงหัวหอมสีม่วงอย่างเนี้ย
อืม
มีสีบ้างมันจะดีนะ เอาไว้ก่อน
เนี่ยก็
บำรุงร่างกายนะ
เนี่ยถือว่าณปัจจุบันนี่ เริ่มจะหากินยากแล้วเพราะว่ามันมันมันมีขายในตลาดพร้อมพัดแบบนี้นะ
ผัดก็มีขาย
อืม
แต่ผักสดมันมีขายอยู่
ผักสดเกาะยังพี่เขาขอโทษเนาะ ตอนเด็กสมัยนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกินละเนาะ
อืม
ไม่มาทาน มาเดินพูดดูเปล่า
เพราะว่าทุกวันนี้มี Delivery อาหารตามสั่งอย่างก็มี GrabFood มี foodpanda อย่างส่งถึงที่หมดเนาะ
อืม
ทุกวันนี้อาหารแบบนี้แทบจะหากินยากนะตามตลาดสดก็ แทบจะแบบขายก็บ่ค่อยมีขายนะจ๊ะผัก
อืม
คั่วผักหุม
ลองทำกินดู ย้อนยุคไปเลยพี่น้องเลย แต่บอกเลยเมนูนี่บอกว่าอร่อยนะครับ
เข้ากับยุคนี้ปัจจุบันนี้จ้ะประหยัดได้เท่าไหร่เฮาก็ประหยัดเนาะ
อืม ดูว่า แต่หลายคนไม่รู้จัก บอกเลยบอกเลยว่าคลิปนี้ลงไปบางคนเนี่ยแบบ หืม ผัดอะไรนี่ไม่เคยกินเนี่ยอาจารย์น่าจะทำหน้างงเลยเนาะ
อืมมันคืออะไร
มันคืออะไรอย่างแบบนี้แหละ บอก ไปซูเปอร์เกาหลีวะเนี่ย
ผักถูกมาก
ผักนี่มี อยู่ล็อกหนึ่งเลยนะสาวทานเนาะ
อืม เยอะ
แต่แปลเกาหลีนี่ไปทำอย่างน้ำซุปก็สาวทาน
อืมไปเฮ็ดกรุ๊ปมุนละ
ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งเหมือนบ้านเขาเนี่ยที่เอามาขายนะ
กินหน้าร้อนที่ช่วงเกิดใหม่นะจ๊ะเพราะว่าจะเข้าหน้าร้อนนี่ผักหงก็เริ่มขึ้นมาตัวต้นโตขึ้นมานิดนึงนะเขาจะกินช่วงนี้
เออ อืม แต่ ใบกะเพรา ใบโหระพาเนาะผักชีอย่างตรงนี้นะใบหอมเลื่อยหอมเป๊อย่างนี้ครับ ในซูเปอร์เกาหลีจะไม่มีขายมีบางที่ที่ว่าขายต้นผักชีแต่อันนี้นะครับนี่นะ บ่าวเหนือบอกเลยเกาหลีก็ต้องกินเลย
มีขายทุกซุปเปอร์จ้ะ
เออแต่เพิ่นเอาไปทำอย่างกินมันเอาไปพัดแบบนี้หรือเปล่างั้นอาหารบ่าวเหนือก็บอกเห็นค่อยเอามาทำกินในสาวกันอืม
ไม่เคยเห็น แต่ฉันคิดว่านะเจ้าไปแกงแหละ
อืมเอาไปแกงมากกว่านะ
อืม
ปีหนึ่งก็เห็นครั้งหนึ่งครับ
อืม
วันนี้ไปเห็นโอ้โหกองเริ่มเทิมเลย หรือนั่นก็เกาหลีไปลวก
ลองกับน้ำพริกน้ำจิ้มผัก
อืม หนมจิ้มน้ำนี่คือบ้านเขาละ
จิ้มผักจิ้มอันน้ำจิ้มสูจังนะ
อืม
ลองมาหรอ ไม่กิน
ใส่กินขาไก่จนเบื่อน้อย จากคลิปก่อนตามแกงอีก
แล้วนี่กินไก่ทุกวัน <laughs> ไก่ไข่ผักถูกจ้ะ ไข่เกาหลีกันราคาเท่ากันกับประเทศไทยเราเลยจ้ะ ฮะ
จะอยากบอกอย่างหนึ่ง ราคาไก่กับราคาไข่เนี่ย ราคาไข่จะแพงกว่า ตัวไก่นะเกาหลีเป็นบอก ประเทศไทยเขาอย่างแพงกว่ากันช่วยคอมเมนต์มาในเรื่องเขาเนาะ
บ้านเราไก่แพงกว่า
นั่นแหละ แต่เกาหลีขอบอกไข่แพงกว่าไข่แพงกว่าไก่
อืม
เนาะ
ไข่แพงหนึ่ง สี่พันเนาะ
เออ
ย่างถูกสุดกับประมาณสามพันเก้ากับสี่พันวอนกับประมาณ ร้อยสิบบาท
ไก่ตัวละสามพันครับ
อืมแต่ไก่นี่ตกตัวละแปดสิบแปดสิบห้าจ้ะ
อืม
ตัวละกิโลกว่าพุ่นนะตัวใหญ่เลย
บ่เหนือไปซื้อซูเปอร์นี่แหละนี่ผักอะครับนั่นแหละ ซูเปอร์นี่ขายไก่ถูกๆ ไก่ไก่ไม่ใช่บนตัวตัวน้อยๆแถวๆโน่ เพื่อขายแพ็คสามตัวแพ็คมาน้ำกันเลย เก้าพัน ตกตัวละ สามพันครับพี่น้องเลย สามพันครับแปดสิบกว่าบาท
วินา วินาทีนี้ช่วงนี้ปีนี้เศรษฐกิจแบบนี้ เฮากินอย่างที่ประหยัดได้เฮาก็ประหยัดเนาะ
แม่น
เฮาก็เก็บเงินส่วนนั้นไว้ใช้ใน ในวันที่เฮาแบบอาจจะเจอวิกฤตเจออย่างที่มากขึ้นกว่านี้จ้ะวันนี้บ่าวเหนือสาวอีสานเนาะ บ่าวเหนือไปตัดผมเนาะ
อืม ยายเจ้าของร้านอยู่
เจ้าของร้านตัดผมนี่บอกแกท้อเลยจ้ะแบบแต่ก่อนบ่าวเหนือสาวอีสานไปร้านตัดผมแกน่ะเป็นครีมนวดเป็นยาสระผมเป็นเครื่องเสริมสวยนะแกจะซื้อมาใส่เต็มร้านเลยจ้ะเดี๋ยวนี้แกบอกกล้าเอาของมาใส่ร้านแบบเซ็ตไว้เลยเด้ แกยังว่าเพราะว่าตอนนี้เกาหลีเนาะเด็กก็ปิดโรงเรียนจ้ะแม่บ้านส่วนใหญ่ก็ต้องมาดูแลลูกงานก็บ่มีทำก็มี แบบแทบจะบ่กล้าใช้เงินกันเลยเด็กก็ปล่อยให้ผมยาวรอเปิดเทอมครั้งเดียวถึงจะตัดแบบเนี้ยจ้ะแกอธิบายให้ฟังว่าแกเหนื่อยแกท้อเหมือนกันว่าซั่นร้านที่ทำงานเป็นยังไงบ้างมีผลกระทบหรือเปล่าซั่น
แม่นอยู่ แต่บอกเขาเลยร้านบางเหนือนี่เริ่ม
คนเยอะ
กลับมาเหมือนเดิมนะครับ
เกาหลีช่วงนี้เหมือนประเทศไทยช่วงนี้เลยจ้ะคือได้เงินเยียวยาจากรัฐบาลเนาะ
อืมแม่นอยู่
ได้เงินฟรีจากรัฐบาลเยียวยาช่วยโควิดเนี่ยจ้ะเกาหลีก็ได้ทุกคนเลยจ้ะ ครอบครัวนึงก็ก็ให้ทุกคนเลยบ่เหมือนประเทศไทยเฮานี่บางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้เนาะ
อืมแม่นอยู่
แต่เกาหลีเนี่ยได้ทุกคนช่วงนี้จะจับจ่ายใช้สอยนี่ใช้เงินกันแบบสุดยอดไปเลยจ้ะ ก็ยังเหมือนกันกับเฮาเนาะถ้าเงินฟรีเฮาอยากกินหยังเฮาก็ต้องซื้อกินก่อนล่ะแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่แม่นอยู่
สาวอีสานกับบ่าวเหนือไปซุปเปอร์จ้ะซุปเปอร์เล็กๆแทบแตกมันนี้
อืมแม่นอยู่
คนเยอะมากเลย
มันเยอะมาก เงินฟรีพูดตามตรงเหมือนบ้านเขาเนี่ย
อืม ได้เงินเยียวยาจากช่วงเนี้ย
เกาหลีก็มีนะครับ เงินเยียวยา
อืม
แต่เกาหลีเขาไม่ ไม่เช็ค แบบจังใดสาวดำ
ไม่ได้เช็คว่าคนนี้เป็นเกษตรกรนะคนนี้
อืมจะเรียนเขาหรือเปล่าทำงานอะไร
ได้ผลกระทบจริงหรือเปล่า
อืม
นี่เขามาตรวจสอบเลยจ้ะคือรัฐบาลแบบ ประกาศเลยว่าให้ส่งเรื่องไปเลยครอบครัวนี้มีกี่คนครอบครัวนี้มีกี่คนเขาก็จะให้ทุกคนเลยแต่แต่ละเขตเนี่ยจะเหมือนกับบ้านเขาชัยภูมิเชียงรายเนี่ยจ้ะเชียงรายอาจจะได้ก่อนวันหนึ่งชัยภูมิอาจจะอีกอาทิตย์หน้าอย่างที่จะแล้วก็แต่ละเขตพื้นที่
กันนั้นจบเลยเนาะ อืม
ก็จะได้บ่เท่ากันจ้ะของเกาหลีนะ
แต่ของเบาเหนือนี่
ที่สาวอีสานได้ยินมาน่ะ
ได้มีสิบหกผ่านมาเนี่ยเนาะโอ้โห
อืม เขตนี้ได้ที่สิบหกผ่านมาเนี่ยจ้ะ
วันที่สิบห้าตอนเย็น แขกเต็มร้านเลยเนาะชาวจานเนาะ
อืม เพราะว่าก็พูดถึงใจเขาใจเฮาอันนี้เงินที่เข้ามาฟรีเฮาอยากพาครอบครัวเฮามากินมาใช้มาจ่ายก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
ไม่รู้
ใช้ไปเลยเลยจ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ โลกนี่จะมาห้ามกันแบบ ให้ออกบ้านเลยนะเปลี่ยนแปลงไม่สถานเนาะบางคนมันอาจจะท่อนั้นเปลี่ยนมานานแล้วไกลว่า
อืม
ถึงเขาตายไกลตายแบบนี้เลยมั้ง
อืม
ออกมากันเยอะนะครับเกาหลีเนี่ย บอกเลย
ทีแรกบ่าวเหนือสาวอีสานสงสารเฒ่าแก่ว่า ช่วงที่เป็นโควิดสองเดือนแรกที่บ่าวเหนือสาวอีสานได้หยุดงานนะโอ้สงสารเฒ่าแก่เนาะไอ้
เนาะ
เงินแทบจะบ่ได้ขายเลย ที่ไหนได้เฒ่าแก่ได้เงินช่วยจากรัฐบาลได้เยอะกว่าที่ขายของอีกจ้ะ แจกลูกน้องคนเกาหลีพนักงานเกาหลีที่ทำงานกับบ่าวเหนือสาวอีสานนะจ๊ะเพราะว่าเพิ่นต้องเฮ็ดประกันร้านประกันหยังกับเฒ่าแก่พร้อมแต่บ่าวเหนือสาวอีสานบ่ได้ทำประกันร้านหยังเนาะบ่ได้ทำประกันพนักงานจ้ะ
ไม่รู้
ก็บ่ได้เงินส่วนนั้นนะ พนักงานน่ะได้เงินฟรีอีกคนละล้านสี่เนาะไอ้เนาะ
อืม
เฒ่าแก่ก็บอกได้จ้ะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานบ่ได้ทำประกันกับแกบ่ได้ส่งเรื่องให้ทางรัฐบาลหยังเสียจ้ะ
ว่าเขาเขาพูดง่ายเขาก็อาจจะมีสิทธิ์ส่วนนั้นเพราะว่า
อืม อืมบ่ได้มีสิทธิ์ส่วนนั้นจ้ะ
ไม่ใช่เป็นประชากรไม่ใช่เป็นคน คนบ้านเขา
เออมีเงินเยียวยาถึงเจ้าของร้านแล้วก็พนักงานในร้านพร้อมที่จะให้เป็นเงินปลอบใจอย่างเสีย
อืม
ได้นอกเหนือจากเงินเดือนอีกคุณนะคนเกาหลีได้ฟรีอีกคนละล้านสี่จ้ะแล้วก็เฒ่าแก่ก็ได้อีกนะ
นั่นแหละครับบางหนึ่งเราถามเราคิดว่าโอ้วันนั้นที่เจ้าแกผู้หญิงพาไปเที่ยว
อืม อืม
ก็อาจจะเป็นเงินโซนี่ปนาจะเอาเงิน
เพราะว่าบ้านเหนือสาวอีสานบ่ได้เงินพิเศษนำหมู่จ้ะ
เราก็เลยเงินส่วนตัวที่เรารับนะครับพาไปเที่ยวพาไปกิน
อืม อืม เลยพาไปเที่ยว
พาไปกินไปนี่ตลอดสถานเนาะ
อืมอืม ยังดีที่นี่ก็ได้เงินเยียวยามาอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เจ้าของที่ที่เถ้าแก่เช่านะเนาะเพิ่นก็ลดให้
ลดราคา
ลดราคาเช่าที่เนี่ยจากครึ่งต่อครึ่งเลย
ลดราคา เอาด่านเรื่องนี้คือห่อนนั่นมันนี่
อยากจะบอกพัดลมห้องบ่าวเหนือสาวอีสานเด็ดจะมอเล่แล้ว บ่าวเหนือเปิดทั้งวันทั้งคืน ตายเลยตื่นมาตอนเช้านอกเลยจ้ะ จะเปิด
แล้ว มันก็
จะเปิดแอร์กับตึกนี่ยังเปิดสักคนเลย
อืม มันวิอ่ะรู้คิดบางเหนืออาจารย์ก็เมื่ออาจารย์จะมานั่งกินเพราะเราคุย เรื่องประสบการณ์ใช้ชีวิตความหาเนาะ
อืม
เดือนหน้าเนี่ยเดือนหกเดือนเจ็ดนะครับเดือนเจ็ดเดือนแปด จะเป็นช่วง เพื่อนอาจารย์หยุดซัมเมอร์ของเกาหลีเลยนะเนาะ
ถ้าเป็นประเทศไทยเขาก็สงกรานต์จ้ะ
อืมหยุดภาคฤดูร้อนครับ
แต่บ่แม่นหยุดวันเดียวกันสงกรานต์เหมือนประเทศไทยจ้ะแล้วแต่บริษัทจะสั่งให้หยุดแต่จะได้หยุดเกือบทุกที่
เกือบทุกที่
อืม แต่หยุดบ่พร้อมกันจ้ะ
อืม เกาหลีไปเรียกว่าหยุด
ชูกา
ซูก้า หรือภาษาไทยบ้านเขาก็ หยุดฤดูร้อนนะไป
อืมหยุดฤดูร้อนให้ขาครอบครัวไปเที่ยว
เหมือนครับโรงงานนี้ จะหยุดวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนเจ็ด หยุดยี่สิบเจ็ดก็อาจจะหยุดสูงสุดก็ห้าวันบางวันบางโรงงานที่งานหลายก็หยุดสามวันนะครับเดี๋ยวบางเหนือก็สาวสารด้านทำงานอาหารเนี่ย
อืม ได้หยุดสามวัน
จะหยุดจะหยุดเดือนหน้าเนาะ หรือหยุดวันที่หนึ่งสองสามเดือนเจ็ดครับ
บ่ บ่าวเหนือสาวอีสานได้หยุดเดือนเจ็ดจ้ะ
เกียร์เกียร์กันไม่ลงตัว
แต่พนักงานคนอื่นหยุดเดือนหก
ทะเลาะกันโอ้โหทะเลาะกันมาเป็นสองอาทิตย์
ร้านเหมือนจะแตกจ้ะเกี่ยวกับวันหยุด เถ้าแก่ผู้ชายได้มาเบรก คุยกันดีๆคุยกันดีๆเถ้าแก่ผู้ชายบอก แต่บ่าวเหนือสาวอีสานกับสาวอีสานไม่ได้มีปัญหาเลยจ้ะเพราะว่าให้คนเกาหลีเรียกวันหยุดก่อนเนาะเพราะว่าบ่าวเหนือกับสาวอีสานเป็นเขาเป็นคนต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ในเกาหลีบ่ได้แบบว่าจะได้นัดไปเที่ยวกับญาติพี่น้องครอบครัวอย่างเสียนะจ้ะอยู่กันสองคน
ไม่ได้พูดอย่างเลย อืม มันไม่ได้มีอย่างอืม แต่เกาหลี
ก็เลยบอกหัวหน้าว่าเลือกวันหยุดกันไปก่อนเลยเหลือวันไหนบ่าวเหนือสาวอีสานหยุดวันไหนก็ได้ไม่ใช่ปัญหาขณะนั้นยังผิดกันร้านอาหารมันจะแตกจ้ะ
พนักงานเกาหลีมีแค่สี่คนนะครับทะเลาะกัน
อืมทะเลาะกันจ้ะ
กูจะหยุดวันนี้กูจะวันนี้เขาว่าต่างคนต่างจะนัดลูกนัดครอบครัวหยุดวันนี้เนอะหยุดพร้อมกันวันนี้อีกนะ
อืม ปฏิทินนี่จะลายเฟ้ยไปหมดเลย เปลี่ยนมันหยุดเปลี่ยนแล้วไปอีกเถ้าแก่ผู้ชายมาเบรกเลยจ้ะ พูดกันเบาๆแขกนั่งกินข้าวอยู่ว่าซั่น
แต่บรรณสาวสารนี้ได้หยุดที่หลังมู
หยุดเดือนเจ็ด
เดือนเจ็ดวันที่หนึ่งสองสามเนาะ
อืม จะไปเที่ยวหาพี่หนึ่ง
จะไปเที่ยวหาหน้าสาวสาร
จะไปช่วยพี่หนึ่งไล่จากทั้งสองวันกัน
<laughs> ไปนอนพุ่นเลยเนาะ อืม
เที่ยงตับ
เอาพี่เอาที่ตาม ย้อนกลับไปดูคลิปหรือว่าพี่ก็ดูคลิปเมื่อวาน เนาะ
อืม
ที่บ่าวเหนือลงคลิปบ่าวเหนือจะลงวันละวันละคลิป
อืม
ขอโทษเพราะว่าอยู่แต่ก่อนอยู่ลงกองอยู่ลงอย่างเหรอ ลงห้อง คลิปทำคลิปกินจะลงวันเดียวกันเลยแต่เดี๋ยวนี้มันสาวสาม ขอโทษสาวสามบ่ค่อยมีเวลาเลยนะสาวสามเนาะเวลาเหลือน้อยนิด ก็เลยเอาลงเอาลงวันละคลิปครับ
พี่บางคนก็แนะนำมาจำพี่อาจก็แนะนำมาแบบ น้อง ทำคลิป YouTube จะปล่อยคลิปขาดช่วงต้องลงคลิปทุกวันทุกวันเลยเดี๋ยวผู้ติดตามจะหายไปนะว่าซะ
อืม
บ่าวเหนือสาวอีสานก็เข้าใจเลยจ้ะแต่ก็อยากบอกให้พี่ว่า อย่าเฝ้าออกการติดตามบ่าวเหนือสาวอีสานติดตามกันไปนานๆอยากให้ติดตามจนถึงบ่าวเหนือสาวอีสานใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยอย่างในวันข้างหน้าจ้ะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้บ่าวเหนือสาวอีสานนะจ้ะ มันก็พวกพี่ก็ฮู้อยู่ว่าวิกฤตทั่วโลกนี่เป็นยังไงเกี่ยวกับไวรัสนี่ด้วยเนาะ
อืม
บ่าวเหนือสาวอีสานจะพาพวกพี่ออกไปเที่ยวไปเดินเที่ยวเหมือนเดิมกะก็ต้อง save ตัวเองเพื่อสุขภาพตัวเองด้วยจ้ะก็บ่ฮู้ว่าจะถ่ายคลิปอย่างมากมายอย่างที่นะถ้ามาถ่ายคลิปนั่งกินข้าวทุกวันทุกวันก็ว่าพวกพี่เบื่ออย่างนั้นนะจ้ะ
แม่นอยู่ เบื่อ
ก็เลยว่าก็เลยบอกเดี๋ยวจะบอกพี่ๆว่าติดตามกันไปนานๆจ้ะ รอคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานอาจจะเดือนนึงครั้งนึงกับพวก
เพราะว่าเดี๋ยวนี้การทำงานมันก็เริ่มช่วงที่ก็
อืม ลูกค้าก็เริ่มเยอะจ้ะ
เริ่มเยอะ
อืม
ก็ขอโทษขออภัยเนาะ
เลิกงานมาสี่ทุ่มนี่บางครั้งก็ แทบจะไม่ได้กินข้าวเลยก็มีบางครั้งก็กินมาจากร้านกันเรียบร้อยไปแล้วจ้ะ
นั่งอยู่ร้านครับ เริ่มกลับมาเมื่อยอีกแล้ว
แล้วจะถ้าจะมานั่งคุยกับพี่ๆเฉยๆว่าเออ
อย่างนั้นอย่างนี้มันก็
มีคนเขียนมาถามบ่าวเหนือสาวอีสานว่าทำงานร้านอาหารนี้ได้เงินเดือนเท่าไหร่ได้เงินเยอะหรือเปล่าถ้าพี่ๆน้องๆที่ติดตามบ่าวเหนือสาวอีสานมาตลอดจะฮู้จ้ะบ่าวเหนือสาวอีสานจะเป็นคนที่บ่ค่อยพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทอง
อืม
บ่ค่อยพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองจะเอาที่ตัวเองทำงานที่ไหนอยู่แล้วสบายใจ อยู่ได้ก็อยู่ไปก่อนจ้ะเรื่องเงินเรื่องทองนี่เอาไว้ทีหลังเพราะว่าเฮามีน้อยเฮาก็ใช้น้อยจ้ะประมาณนั้นอืม
แม่นอยู่ อืมเก็บหน่อย ไป อาจารย์บ่าวเหนืออิ่มมาเด้
อืมอิ่มแล้ว
เราทานท่านอิ่มเนี่ย อิ่มหมดแล้วครับ บอกเลยครับเมนูอร่อยเมนูเพื่อสุขภาพ
อืม
อร่อยสนุกคุยกันไปครับเนาะถ้าชอบไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในติดตามจะเพื่อวีก็ลืมกดลืมกดกระดิ่งเนาะ
อืม อืม
ดูคลิปบนหน่อยคลิปบางงานไปด้วยนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามบ่าวเหนือสาวอีสานไปนานๆนะคะดูแลกันสุขภาพกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ